คุณผู้ชมคะเมื่อวานนี้นะคะเราได้นำเสนอปฏิบัติการตรวจค้นโรงงานต้องสงสัยใช้แรงงานผิดกฎหมายนะคะซึ่งมีที่มาจากแรงงานเมียนมาคนหนึ่งค่ะที่หลบหนีออกจากโรงงานแล้วก็แจ้งขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่นะคะคุณอุรชัยสอนแก้วได้ไปพูดคุยกับแรงงานคนนี้ค่ะทำให้ทราบว่าเขาข้ามประเทศมาทำงานผ่านกระบวนการจัดหางานโดยนายหน้าคนหนึ่งค่ะติดตามจากรายงานของคุณอุรชัยค่ะ
คุยกันปุ๊บแค่เขาบอกโอเคถ้าจะไปอะไปได้แต่พรุ่งนี้ไปเลยแต่พอไปถึงมหาชัยแล้วเนี่ยต้องแกะกุ้งแกะกุ้งก็คือว่าเราจะพักเมื่อไหร่ก็ได้จะกินเมื่อไหร่ก็ได้แล้วก็รายได้ก็อยู่ประมาณห้าร้อยถึงหกร้อยนะฮะเขาก็พูดกัน
แรงงานเมียนมาสองคนนี้ตัดสินใจเดินทางเข้าประเทศไทยตามข้อมูลที่ได้จากนายหน้าว่า
ครับ รายได้สัดส่วนประมาณ
พวกเขาจะมีคุณภาพชีวิตที่ดี
ต่อวัน ต่อคน
ได้ค่าแรงต่อวันประมาณ หกร้อยบาท
ครับก็
สูงกว่าที่ได้รับขณะนั้นสองเท่า
ปริยาวนิดนึงเนาะ ก็ออกมาจากบ้านเนี่ยนั่งรถบัสมาเพื่อจะมาถึงมอลำไย พอถึงมอลำไยแล้วเนี่ยก็ไปซื้อตั๋วเพื่อจะต่อรถไปทวายก็จากทวายนั้นก็เขาก็ขับรถมากลางคืน ก็ดูเขาว่ามีอยู่รถสองคันนะครับ รถสองคันนี้ก็มีคนเยอะมาก
แรงงานคนนี้เล่าว่าการเดินทางต่อเนื่องสามวัน
တော့လည်းမောင်း ဝင်လာတယ်သူတို့ ပြောတယ်ပိုင်ပိုင် ပိုင်ဆိုသူ ပြောတယ်ကားပေါ် ကုန်မောင်းချ
ร่วมกับกลุ่มแรงงานที่ตัดสินใจหางานทำต่างถิ่นกว่าหกสิบชีวิต
ကားပေါ်မောင်း ချမောင်းချ ပြီးတော့တောထဲ မှာကျွန်တော်တို့တ ထိုင်နေရဒီနိုင် ဝါလောက် ဟုတ်လား သူတို့ကားတွေပြန်လစ်ကုန်
เกิดขึ้นในลักษณะที่จำเป็นต้องหลบหลีกซ่อนเร้นกับเจ้าหน้าที่รัฐ
နောက်မှတစ်ခါ လည်းပြန်ကျူ ပြန်ကျူပြီးပြန်ကောက်တင်သွား
ครับก็มีอยู่ครั้งหนึ่งครับเจอด่านอะไรเงี้ยเขาก็ระวังวิ่งอยู่ดีๆเขาให้ลงจากรถแล้วก็วิ่งเข้าไปในป่า แล้วก็รถคันนั้นก็วิ่งหายไปเลยแล้วก็อีกสักพักประมาณครึ่งชั่วโมงอ่ะเขามารับใหม่ ครับ
เมื่อเข้าประเทศไทยเขาและภรรยาเดินทางต่อไปจังหวัดสมุทรสาคร
ဒီကနေတော့
พื้นที่เป้าหมายสำหรับขายแรงงานในอุตสาหกรรมต่อเนื่องประมง จนถึงขณะนี้ทุกอย่างยังเป็นไปตามที่ตกลงไว้กับนายหน้า เสียค่าใช้จ่ายในกระบวนการนายหน้าจนถึงขั้นตอนสมัครงานประมาณสามหมื่นบาท
လောက်လို့ရှိရင်လည်း ပြောတယ် ချိန်ပြ ခါမီထား လောက်ရတယ် ပတ်စံလည်းတော့ အရနေ တယ် ကိုနိုင်ငံထဲတော့
ครับก็ตอนที่แรกๆนี้ก็คิดว่าเขาก็มาที่นี่เพื่อคิดว่าดีนะครับแต่ว่า พอมาที่นี่มันไม่ใช่ครับอยากหยุดก็หยุดไม่ได้ไม่สบายก็หยุดไม่ได้การทำงานก็ยืดยาวเหลือเกินนะครับแล้วก็ เออเวลามีงานมีการอะไรก็เหมือนเหมือนมาที่พม่าเราก็ไปเที่ยวไม่ได้อะไรไม่ได้ แล้วก็เงินที่ได้ก็คือมันแย่กว่าที่พม่าอีกฮะ
แรงงานเมียนมาคนนี้อ้างว่าเขาได้รับค่าแรงเฉลี่ยวันละประมาณ สองร้อย บาท ทำงานวันละ สิบหก ชั่วโมงไม่มีวันหยุด
အဲ့လို မျိုး တနေ့
เยอะสุด
ต่างจากที่นายหน้าได้รับปากไว้
အများဆုံးနှစ်ထောင့်ကိုးရာနဲ့ရှစ်ဆယ်အဲ့ဒါပဲထုတ် ဘူး
เต็มที่ที่เคยได้ในระยะเวลาสี่เดือนที่ผ่านมาเนี่ย สองพันเจ็ดร้อยแปดสิบ อันเท่าคนเนี่ยชื่อเสียเนาะ คือคือมากที่สุดใน สองคนนะฮะสองคน
นอกจากนั้นเขามองว่าภายในที่พักซึ่งอยู่บริเวณด้านหลังโรงงานมีสภาพสุขอนามัยไม่ดีนัก ความเหนื่อยล้าทางกายและความกดดันจากหัวหน้าคนงานทำให้เขาคิดถึงการหลบหนี
ระหว่างนั้นนะฮะที่คนที่อยู่ ห้องติดกันเพราะว่าในในในโรงงานเนี่ยมันจะมีห้องที่ติดกันอยู่ห้องที่อยู่ข้างหน้าเขาเนี่ยหนีไปครับสองผัวเมียตอนเช้ามาเขาก็ไปทำงานปกติแล้วก็พอดีแล้วก็เป็นสามีนะ ทีนี้กลุ่มงานในนั้นนะฮะก็ได้มาบอกว่า คนที่หนีไปสองคนเนี่ยเธอต้องรู้ ยังไงก็ต้องรู้นะฮะแล้วก็ถ้าไม่รู้เนี่ยเขาบอกว่าเดี๋ยวเฒ่าแก่เขาก็จะโทรไปบอกเฒ่าแก่แล้วก็ให้เฒ่าแก่จัดการอะไรอย่างเงี้ยเขาก็รู้สึกรู้สึกว่าเขากลัวครับแต่ตอนนี้เขาพูดมาถ้ามาทำจริงๆ เขาก็เลยกลัวก็เลยหนี
การขอความช่วยเหลือจากมูลนิธิเครือข่ายส่งเสริมคุณภาพชีวิตแรงงานหรือ แอล พี เอ็น ที่ประสานขอความร่วมมือจากหลายหน่วยงานนำไปสู่ปฏิบัติการตรวจค้นโรงงานที่แรงงานเมียนมาสองคนนี้เคยทำงาน เจ้าหน้าที่ตั้งข้อสงสัยว่าอาจมีการบังคับใช้แรงงานผิดกฎหมาย และอยู่ระหว่างการสอบสวนว่าเข้าข่ายการค้ามนุษย์หรือไม่ อุรชัยสอนแก้ว ThaiPBS รายงาน